สวัสดีค่ะหนูน้อยสวัสดีคุณพ่อคุณแม่แฟนคลับ FC ทางช่อง YouTube ทุกทุกท่านเด้อจ้าเด้อสวัสดีสุขคนสวัสดีกลางดึกเด้อจ้าเด้อเอาท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้หนูน้อยจะ มาปล่อยรัฐบาลไทยกลางดึกเด้อพี่น้อง คิดว่าคักแล้วล่ะพี่น้อง เอาแต่ก่อนจะไปรับชมแนวทางสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้ว ชื่นชอบแนวทางตัวเลขก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กำลังใจทางช่องนำในเด้อจ้าเด้อหากสนใจสินค้าทางร้าน ตามที่เห็นเลยเนาะจ้าเนาะกาแฟเพื่อสุขภาพยาสีฟันสมุนไพรไลคุปท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากเด้อจ้าเด้อแอดมินน้อยแนะนำยาสีฟันสมุนไพรไลคุปนะคะ เป็นสมุนไพรที่สกัดจากเห็ดหลินจือและว่านหางจระเข้เด้อจ้าเด้อจะช่วยบรรเทา อาการในช่องปากได้ดีมากๆเลยนะคะ สำหรับกาแฟก็เป็นกาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะคุณพ่อคุณแม่ หรือว่าพี่ๆท่านใด ที่ ชอบทานกาแฟ อยากจะลองเปลี่ยนมาทานกาแฟสมุนไพรกับแอดมินหนูน้อยก็โทรเข้ามาสั่งได้เลยนะคะก็จะมีกาแฟบำรุงสายตาและแก้ปวดเมื่อยนะคะบำรุงสายตาสกัดจากเห็ดหลินจือปลาจากทะเลและเมล็ดองุ่นแก้ปวดเมื่อยสกัดจากเถาวัลย์เปรียง3ชนิดเถาวัลย์เปรียงสกัดเถาเอ็นอ่อนสกัดและเถาเมื่อยสกัดนะคะบรรจุในกล่อง15ซอง ราคา225บาทมีค่าส่ง50บาทถ้าสั่ง2กล่อง450บาทส่งฟรีแบบโอนทั่วประเทศไทยเด้อยาเด้อทั้งยาสีฟันแล้วก็กาแฟ ท่านได้โอนหนูน้อยส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะจ๊ะเนาะแต่ว่าต้องสั่ง2ชิ้นขึ้นไปนะคะแอดมินถึงจะส่งฟรีได้เด้อจ้าเด้อเอาท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ แอดมินหนูน้อยจะมาตัดให้ พ่อแม่พี่น้องเด้อจ้าเด้อสำหรับรัฐบาลไทย ชุดเต็มหนูน้อยได้ว่างไปแล้วเด้อจ้าเด้อชุดเต็มหนูน้อยได้ว่างไปตั้งแต่หลายมื้อแล้ว เด้อท่านผู้ชม ซึ่ง เป็นชุดนี้นะจ้าเนาะเป็นชุดนี้เด้อจ้าเด้อ เป็นชุดเต็มนะจ๊ะเนาะแอดมินหนูน้อย เด่น6กับ7คัดออกมา6กับ7เด้อท่านผู้ชมนี่คือชุดเต็มนะคะ6 4 1 7 3 5จับวินได้เลยเด้อจ้าเด้อจับวินได้เลย งวดนี้แอดมินจะตัดออกมาให้พ่อแม่พี่น้องถืกบอนั่นมารับชมไปพร้อมกันเนาะจ้าเนาะเอา ท่านใดที่บ่มักโต แอดมินตัดออกมาให้กะ เบิ่งในชุดเต็มนะจ๊ะเด้อนี่คือชุดเต็มนะจ๊ะเนาะแต่ว่าหลายท่านเพิ่นก็ บ่ตัดทิมเด้อท่านผู้ชมเพิ่นก็จะเอาหมด สำหรับเลขตารางนี่ มาได้ทั้งบนและล่างเด้อจ้ะเด้อมาได้ทั้งบนและล่าง งวดนี้ เน้นบนเด้อจ้ะเด้อแอดมินหน่อย เน้นบนกันล่างกันล่างน้อยๆเด้อท่านผู้ชม มาได้ทั้งบนและล่างหรือว่างวดนี้จะมาทั้งบนและล่างท่านผู้ชม เบิ่งตัวเลข เอา มาเบิ่ง ชุดตัดกันเลยเนาะจ้ะเนาะชุดตัด สำหรับชุดตัดงวดนี้ขาดนะท่านผู้ชม กระดาษขาด สำหรับชุดตัดงวดนี้ เบิ่งแล้ว น่าจะมีเฮอยู่เด้อจ้ะเด้อน่าจะมีเฮอยู่เนาะจ้ะเนาะ เอามาเบิ่งชุดตัดพี่น้อง 16 สิงหาคม 2566 รัฐบาลไทย ชุดตัดบนล่างเน้นบนกันล่างเด้อจ้ะเด้อท่านผู้ชมเน้นบนกันล่างถ้าบ่ผิดพลาดเนาะจ้ะเนาะถ้าบ่ผิดพลาด หนูน้อยฝันดีอยู่เด้อจ้ะเด้อซึ่งเอา แนวทางตัวเลขไปเสี่ยงอยู่4คู่ ในนี้เนาะจ้ะเนาะ4คู่ในนี้ หนูน้อยฝันดีเด้อจ้ะเด้อฝันว่ามีคนมาชอบ เนาะจ้ะเนาะมีคนมามักภาษาอีสาน คันเป็นภาษากลางก็สิว่ามีคนมาชอบเนาะจ้ะเนาะเอา ท่านผู้ชมกับพิจารณาเบิ่งมักบ่ชุดที่หนูน้อยตัดมาให้ เนาะจ้ะเนาะมักบ่ถึกใจคุณพ่อคุณแม่บ่ถึกใจพี่ๆหลายท่านบ่ถ้าบ่ถึกใจก็คือชุดเต็มเนาะจ้ะเนาะเลือกตัดเอาเลยท่านผู้ชมชุดเต็ม ถ้าบ่พลาด อยู่ในนี้ล่ะท่านผู้ชม อยู่ในนี้ล่ะ เอาคู่ใดที่หนูน้อยเอาไปเสี่ยงฝันเดี๋ยวแอดมินหนูน้อยจะขีดให้เนาะจ้ะเนาะ ท่านใดที่เข้ามาแล้วฟังให้จบด้วยจ้าเด้อฟังให้จบด้วย ชุดที่หนูน้อยเอาไปเสี่ยงฝันมีอยู่4คู่เด้อจ้าเด้อมีอยู่4คู่เน้นๆเนาะจ้าเนาะ หนูน้อยจะกากบาทให้เด้อจ้าเด้อ ท่านผู้ชม ชอบจัดขัดผ่านนะจ้าเด้อชอบจัดขัดผ่าน เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นก็เน้นเจาะให้ตัวที่เป็นตามาที่สุดเนาะจ้าเนาะเอานี่ท่านผู้ชม4คู่นั่นคือ ชุดที่หนูน้อยเอาไปเสี่ยงฝันก่อนวันพระ สำหรับแนวทางตัวเลขนั้นหนูน้อยเอาไปเสี่ยงฝันคือวันโกนเด้อจ้าเด้อ คือวันโกน อธิษฐานเขียนไปสี่คู่ คือ 16 17 65 75 เด้อจ้าเด้อ ซึ่งฝันดีอยู่เนาะจ้าเนาะ ฝันว่ามีคนมามักมาชอบเด้อท่านผู้ชม พิจารณาเบิ่งก็แล้วกันเนาะจ้าเนาะ สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบเนาะจ้าเนาะ ท่านใดที่ทุนหน่อยก็เบิ่งชุดนี้เด้อจ้าเด้อ บ่ต้องไปเอาชุดเต็มก็ได้ หนูน้อยคิดว่าตัดออกมาถืกแล้วล่ะเนาะจ้าเนาะ ตัดออกมาถืกแล้วล่ะท่านผู้ชม เน้นๆ ก็คือสี่คู่นั่นล่ะท่านผู้ชม เน้นบนกันล่าง ไปกลับด้วยนะคะ ไปกลับนำเด้อจ้าเด้อ เอาท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ มีเพียงเท่านี้ ขอให้คุณพ่อคุณแม่ พี่ๆ ทุกๆ ท่านที่เข้ามาติดตามแอดมินหนูน้อยทางช่อง YouTube ขอให้โชคดี เฮงๆ รวยๆ ในวันที่ 16 สิงหาคม 2566 เด้อจ้าเด้อ ขอให้เฮงให้รวยให้ปังไปนำกันเนาะจ้าเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ